สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับเอ้าเฮ็ดหยังแล้วเนาะ ลูกฉันเฮ็ดหยังอะ เออโอ้ยเฮ็ดหยังเธอ เอา คือจังซั่นเนาะ ไม่ต้องไปถามแล้วเอา นางจะเอากระดาษไปทำอะไรน่าจะไปปูมั้งพี่น้อง น่าจะเอาไปปูพื้นครับ ปูพื้นแบบฝนมันตกนะ ไม่ให้มันแฉะแน่เลย ครับ เอ้า เบิ่งพี่น้องสูบน้ำด้วยครับ สูบน้ำ กำลังสูบน้ำจับปลาครับ เออน้ำแข็งน่าสงสารน้ำแข็งมันว่ามันบ่ได้เฮ็ด เนี่ย ถูกแดดละลายเลย อ่ะพี่น้อง หาเบิ่งปลาปลามีบ่ เออลักขวดเบียร์ไปขายแล้วมันน้อง เฮ็ดหยังเนาะสาวๆ สาวๆทำอะไรเนาะ สงสัยเก็บ เก็บกระดาษไปปูแน่เลยมันแฉะ อ่าพี่น้อง เก็บกระดาษไปปูแน่เลยมันแฉะ ครับ เอา เอาบ่มีหยังครับมื้อนี้แดดคักแดดแน่ แดดคักแดดแน่พี่น้อง เออมันมันปีนตายเลย อ่ากินข้าว
กินข้าวจ้า เบิดแล้ว
นี่แหละพี่น้องชีวิต ไม่ได้บ่ได้ไปไส ชีวิตหลัง
ปลายมันก็กินโกมันจังซานมันก็บ่เก็บ
เขาเจ้าไปหาอั่นเขาเจ้าไปหาเก็บลังมาปูพื้น
โกใส่หัวมันน่ะก็กินจังซันเขาเจ้าแจก
ก็ใส่หัวใคร
อะไรลูก
ห้องนางเอกสาวบอก โอ้ใส่หัว
เออพี่น้องมีหยังกินแต่ตำบักหุ่งครับ
เปล่ากราบ
พ่อข้อยก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวเฮ็ดหยังนี่เจ้าบ่มีหยังเวียกเฮ็ดบ่นี่ ฮะ เจ้าบ่เฮ็ดหยังบ่เลยบ่
สิเฮ็ดหยัง แดดปานนี้ไปไสได้ครับ
ฮะ
แดดโพด
เอาแดดบ่
ไปย่านข่อยแลไหมข่อยผู้งามๆไปตากแดดนี่เนาะ
คนหล่อๆนะ
เออ
บาดบ่บอกบ่รู้เด้นี่
ตากแดดจังได๋ฮ้อนปานนี้ ฮ้อนแฮง
ฮ้อนอิหยังเจ้าย้านหยังสิแดด
เห็นเห็นมันเดียวไป
ฮะ
เห็นเอียเดียว
พุ่นพ่อผมนอนเอ้ยนอนท่านี่บ่เคยเห็นบ่นี่ เพิ่นนอนไปจำ จำศีลเขาพระอินทร์บ่นี่ จำศีลเขาพระอินทร์บ่ ยังแม่ แม่เบิ่งแต่กับข้าวกับน้ำเนาะโอ้ยเบิ่งกับข้าวกับน้ำกินหิวอยากกับเขาเลยบ่ ฮะเบิ่งแล้วก็อยาก
เบิ่งแล้วก็อยาก อยากแล้วก็ได้ไปจำบองปลาแดก จ้ะ
มื้อนี้ก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ บ่ค่อยถ่ายมันแดดโพดขี้คร้านย่าง
ฮ้อนอีหลีแดดอันนี้ใครอยู่มี
บ่แม่นว่าขี้คร้านย่างดอกถ่ายนั่นน่ะ มื้อนี้ก็ มื้อนี้เรามาให้กำลังใจนะครับมื้อวันสุดท้ายที่เราจะเข้ากทมครับ แล้วก็ยาวเลย ที่ชัยภูมิ
สิ้นเดือนก็มาอีกคือเก่า
นอนสอง <laughs> ยังก็พ่อ
สิ้นเดือนก็มาอีก
มาอีกบ่
มา
เดือนละครั้งเนาะ
อืมเดือนละสอง
เดือนละครั้งแต่เดือนเดือนละสองเที่ยว
เดือนละสองเทื่อผมได้ยินข่าวว่าพ่อพ่อมักได้แบบนี้
ไปได้เบิดแล้วครับว่าแต่เฮาบ่ได้ย่าง
เออ เฮ้ยบ่ได้ย่างหรอกพ่อพ่อนั่งรถทัวร์บ่บ่เคยได้ย่างดอก
แต่ว่าสาวอันสิ้นเดือนพ่อว่าได้มาน้ำหมูพอล่า
สิ้นเดือนใด
สิ้นเดือนนี่ละ
วันที่เท่าใด
วันที่ยี่สิบเก้าพ่อยังบอกกับมึงเลยพ่อให้มึงไปส่งโดมเด้
เออเลยลืมอยู่
สามสิบเลย
วันที่ยี่สิบเก้าพ่อไม่ได้นั่งด้วยพ่อไปหาหมอ
สามสิบ
วันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเก้าเรียนแล้วพ่อจะลาไปหาหมอ
ยี่สิบเก้ามันอยู่ไส
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นต้องไปส่งบ่
จง
ส่งโดม
ส่งโดมมันเนาะโอเค ส่งก็ส่งบ่ได้จะว่ากัน
แล้ววันที่ที่แปดพ่อสิไปรัดอยู่บ้านหนองอีเขา
ยี่สิบแปดจังได๋รัดอยู่ไสอีก
ที่แปดที่ไปรัดอยู่กาฬสินธุ์
วันที่แปด
วันที่แปด
ใช่
โอ้หยุดยาวเลยบ่
แม่นฮอดวันที่แปดนะ
ปาด เอฟ ซี เอามาหยังมาฝากเลยเนาะปาดสวัสดีคร
เมื่อัคืนบักพร้าววันนี้บักม่วง
บ ปาดโถ่เอฟซี
นี่เด้อแจกกันกินเด้อนี่เด้อ
จ้าเตี้ย
ปาดโถ่
พอหยุดจงไว้ถ่ายลูกสาวจักหน่อยนะเด้อที่เหลือแบ่งกันกินรอด
ปาด
จ้า
ปาด
คุณจ้า
พ่อ พ่อ
เบิดไปนี่
ไม่ได้กินของครับ
อันนี้
อันนี้มะขาม
มะขามบอส
บักขามบอโจแล้วนี่
ค่ะ
นี่ว่าแล้วมะขามบอสโจพี่น้อง
อันนี้ข้าวต้มเวียดผู้ใดกินก่อนกินได้เพราะว่าย่านมันบูดก่อนนะ
อืม เอฟ ซี เอามาฝากโอ
เมื่อคืน้นี่ว่าเอามะพร้าวมาอันบ่
ย
เมื่อคืนบักพร้าวครับ
เมื่อคืนเอามะพร้าว
อันนี้ก็
อันนี้มาก
บักสมโอแบ่งไว้ถ่า อันอุ้งอิงจักหน่วยหนึ่งที่เหลือก็
จ้า
เฮ็ดให้มันสูญหายไปโลด
อ่าโน
แบ่งกันกินนี่ละ
เอฟซี เอามาให้อีหลานำแบ่งให้บ่พอหยุดนำพอดีเลย
มื้อแลงก่อน
เอา
ถ้าบ่เมื่อย
มื้อแลงค่อยมาใหม่
ถ้าบ่ได้มาสิซื้อบัตรออนไลน์เอาฮ้อน
อัน บัตรออนไลน์บัตรออนไลน์เก้าสิบเก้าบาท
ครับผมบัตรออนไลน์จะวงจังใด
แต่ว่า โอ้ยแต่ว่าก็อยากให้มาน่ะล่ะ
โอ้พูนน่ะอยู่วัดบึงทองหลางพุ่นครับ
โอ้บึงของหลาง
อยู่ไกล
วัดบึงข้างล่าง
ท้องหลัง
พุ่นครับโพแก้วโพแก้วร้อยหนึ่ง
บ่ไกลพอบ่ไกล บ่ไกลบ่ไกลข้ามสะพานไปก็ฮอด
สะพานจากสะพานเรา
หลายสะพานเรื่องสะพานพะนะ
จักสภาพหลายสะพานแล้ว
อันนี้แปดหนึ่งครับ ทางเดียวกันมันละมา เมื่อคืนมาละ
ถึงก็มาผมก็มาก็กลับ
โหยว่าฝนตกแต่ว่าเฮ็ดของไว้ละเฮ็ดบักผ้าถอดเสื้อแล้วต้องได้ฟ้าวมา
อ่า เอฟ ซี มันใจดีนะพี่น้อง
แบ่งกันกินสิได้เมื่อบ้านพักกันมัน
โอ้ แม่งดอกให้ผมนี่แหละพอดีจังว่าได้
กะ
แมนมื้อแลง
มึง
อืม
มื้อแหละ
มึงมึงมึงอากาศกับมึงอารมณ์
โอ้ย เอฟ ซี มันใจดี
ตกคือเมื่อคืน
โอ้
โอ้ยเมื่อคืนกลับไปอะไรไปเป็นไข่อันเนี้ยตากฝนเมื่อคืนเนี่ยเป็นหวัด
มื้อแรงภาวนาบ่ให้มันตกละจ้า
โอ้สุดยอดเลย
เลย โอ้ยสนุก
คืนบ่ฝนบ่ย้านนะครับเมื่อคืนนี่ลมมันแห้งโพด
แม่น
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับแม่เพิ่นกำลังง่วงนอนแล้ว
นี่เป็นไงหวัง
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันคลิปหน้าครับกล่าวคำสวัสดีครับ